สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับนะฮะคุณผู้ชมที่ชอบสินค้าตระกูลเครื่องบินบังคับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยฮะเพราะว่าเราจะมีสินค้าเด็ดๆนะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันแน่นอนฮะสม่ำเสมอทีเดียววันนี้นะครับมากับสินค้าสุดพิเศษนะครับเป็นเครื่องบินสเกลนะฮะเครื่องบินสเกลก็คือเครื่องบินเหมือนจริงนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น BEECH D175 นะครับ BEECH 175นะครับเป็นเครื่องบินสเกลที่มีอยู่จริงนะคุณผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นรูปแบบของ ปีก2ชั้นนะ ปีก2ชั้นนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องบินปีก2ชั้นก็คือเพิ่มขนาดของปีกมากขึ้นนะครับทำให้อัตราร่อนเยอะขึ้นนะทำให้บินง่ายนะครับคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่ๆก็สามารถซื้อเจ้าตัว B175 ไปเล่นได้เลยโครงสร้างนะออกแบบมาได้อย่างเรียบร้อยมากๆนะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะการเย็บต่างๆนะ จะสวยงามมากกับ BEECH นะฮะแล้วก็ตัวค้ำปีกนะฮะจะมีมาให้ด้วยคือจะเหมือนจริงมีพร้อมกับไฟนะฮะแล้วก็ หลอดไฟด้านซ้ายด้านขวาให้ด้วยสามารถบินกลางคืนได้ด้วยนะฮะตัวนี้เรียกว่าเป็นสเกลเต็มนะคุณผู้ชมครับมีห้องเครื่องนะฮะที่มีด้วยกัน8สูบนะฮะก็ทำมาได้เหมือนจำลองเหมือนจริงมากๆนะตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะคุณผู้ชมครับ brushless ขนาดใหญ่ทีเดียวแล้วก็แบตเตอรี่เป็นลิเธียมนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือตัวนี้มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่จะทำให้บินง่ายสามารถบินในโหมด 6G ได้และบินในโหมด 3D ได้บิน 6G ก็คือว่าสามารถที่จะตรึงเครื่องบินให้บินนิ่งสามารถที่บินเล่นท่าบินด้วยมือได้นะครับคุณผู้ชมที่ ชอบตัวนี้นะฮะราคาไม่แพงนะครับราคาเพียง 3,850 บาทนะฮะก็จะได้ตัวนี้ไปเลยตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบบินกับเจ้า BEECH D175 กันว่าจะเป็นยังไงไปชมกันดีกว่า
ขึ้นง่ายมากครับคุณผู้ชมครับสำหรับ BEECH D175 นะครับด้วย ขนาดของปีกที่มี2ชิ้นนะฮะทำให้พื้นที่ในการสัมผัสอากาศนั้นมีมากขึ้นอาจทำให้การวิ่งขึ้นเนี่ยใช้ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้บินสวยนะฮะเหมาะกับการบิน เล่นยามสันทนาการนะฮะหรือการเก็บสะสมครับก็จะเหมาะสำหรับการเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ขึ้นลงนี่นิ่มนะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับเจ้าตัว BEECH D175 ตัวนี้นะครับก็เป็นสเกลสวยนะฮะมีนักบินมาให้ด้วยฮะคุณผู้ชมครับ2คนเลยนะฮะตำแหน่งแบตเตอรี่จะอยู่ในช่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แบตเตอรี่ของเขานะครับนี่ฮะที่มีมาด้วยก็จะเป็นลิเธียมนะครับขนาด 7.4 โวลต์ที่ 600 มิลลิแอมป์ครับเป็น 2 เซลล์แบตเตอรี่ชุดนี้มีขายนะครับก้อนหนึ่งก็อยู่ที่450 บาทตำแหน่งของการใส่แบตเตอรี่นะฮะจะอยู่ในช่องนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะฮะแล้วก็ นี่ฮะใส่เข้าไปมีตัวล็อกอย่างดีนะฮะการทำงานนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมี aileron นะฮะที่ด้านท้ายนะครับ นี่ฮะ elevator ตัวนี้จะเป็นตัว elevator เนี่ยจะมีหน้าที่ถ้ายกขึ้นเนี่ยก็คือจะเชิดหน้านะฮะและนี่กดหน้านะครับแล้วส่วนนี้จะเป็น rudder ส่วนของหางเสือนะครับนี่ครับส่วนของ aileron นะครับจะอยู่ด้านข้างนี้เป็นตัวเลี้ยวนะฮะคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น brushless นะมอเตอร์ขนาดใหญ่ทีเดียว โอ้แรงจริงครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะลองบินกันดูนะครับคุณผู้ชม
ระยะการบินก็อยู่ได้ถึงประมาณ 20 นาทีต่อการชาร์จแบต1ครั้งนะฮะระยะความไกลของรีโมทก็ประมาณ 300 เมตรนะเรียกว่าไกลกันสุดๆเลยทีเดียวนะฮะ
คุณผู้ชมครับอยากจะได้ตัว BEECH นะฮะพร้อมกับรีโมทพร้อมกับสายชาร์จและแบตเตอรี่ติดต่อเข้ามากับเว็บไซต์ของเราตาม ID ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้จากไปกันไปก่อนกับ BEECH D175 โอกาสหน้าจะมีสินค้าเด็ดๆแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เล่นกันอีกอย่าลืมกดติดตามครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ